For the Good Health เพื่อสุขภาพที่ดี สารคดีเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพดำเนินการตามแนวนโยบายของมหาวิทยาลัยขอนแก่นในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาคมของมหาวิทยาลัยและประชาชนในชุมชนรอบข้าง บริโภคผักอย่างไรจึงจะปลอดภัย คุณผู้ฟังคะผักจัดได้ว่าเป็นอาหารที่หาได้ง่าย ราคาถูก และมีประโยชน์ต่อร่างกายหลายประการค่ะ เช่น มีสารอาหารประเภทเกลือแร่ วิตามิน รวมทั้งโปรตีนในผักบางชนิดด้วย จึงช่วยทำให้ร่างกายสดชื่น ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ทำให้ไม่เจ็บป่วยง่าย และผักเป็นอาหารประเภทหนึ่งที่มีเส้นใยสูง นั่นก็หมายถึงมีกากอาหารมาก จึงช่วยลดอุบัติการณ์การเกิดโรคที่สำคัญสำคัญหลายโรค เช่น โรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ โรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคเบาหวาน ตลอดจนโรคความอ้วน อันเป็นบ่อเกิดของโรคต่างๆ นอกจากนี้ผักหลายชนิด รวมทั้งส่วนต่างๆของพืชผักนั้นๆ ยังจัดได้ว่าเป็นอาหารสมุนไพร ใช้รักษาโรคต่างๆได้ ในการกินผักให้เกิดประโยชน์นั้น เราจะต้องคำนึงถึงความสะอาดปลอดภัย ก่อนที่คุณผู้ฟังจะนำผักมาปรุงอาหาร นั่นก็คือปราศจากพิษภัยที่อาจจะพบได้ในผักดังต่อไปนี้ เชื้อแบคทีเรีย ปัญหาที่เชื้อแบคทีเรียหรือตัวเชื้อโรคปนเปื้อนลงไปในผักนั้น อาจจะเกิดมาจากขั้นตอนการผลิต การขนส่ง การเก็บ การปรุง และการจำหน่ายที่ไม่ถูกสุขลักษณะ เชื้อไวรัส ผักที่ล้างไม่สะอาดหรือมีแมลงวันตอม ก็อาจจะพบเชื้อไวรัส หรือเชื้อโรคที่มีขนาดเล็กที่สุดได้ ตัวอย่างเช่น โรคไขสันหลังอักเสบ หรือโปลิโอ โรคตับอักเสบเหล่านี้เป็นต้น เชื้อรา ผักบางชนิดจัดอยู่ในประเภทอาหารแห้งด้วย เช่น พริก หอม กระเทียม เมื่อได้รับความชื้นที่พอเหมาะ เชื้อราก็จะเจริญเติบโตได้ดี และสร้างสารพิษที่เรียกว่าอัลฟาท็อกซิน ซึ่งไม่สามารถทำลายด้วยความร้อนในขณะหุงต้มได้ และหากเกิดการสะสมในร่างกายมากๆ ก็จะทำให้เป็นมะเร็งที่ตับได้ พยาธิ เกษตรกรที่นิยมใช้อุจจาระสดเป็นปุ๋ยรดผัก เพื่อให้ผักเจริญงอกงามดี ถ้าอุจจาระสดนั้นมีไข่พยาธิปะปนอยู่ คนที่บริโภคผักที่ล้างไม่สะอาดหรือปรุงไม่สุก ไข่พยาธิก็จะเจริญเป็นตัวอ่อนอยู่ในลำไส้ และเป็นตัวแก่อยู่ในลำไส้ใหญ่ ในที่สุด ไข่พยาธิก็จะออกมากับอุจจาระอีก ตัวอย่างเช่น โรคพยาธิเส้นด้าย พยาธิแส้ม้า และพยาธิไส้เดือนเหล่านี้เป็นต้นค่ะ สุดท้ายคือยาฆ่าแมลง ทุกวันนี้เราบริโภคผักกันเป็นจำนวนมาก ทั้งในรูปของผักสดและผักแปรรูปเช่นทำเป็นผักดอง ตลอดจนบรรจุเป็นอาหารกระป๋อง จำหน่ายเป็นสินค้าออกต่างประเทศ ทำให้เกษตรกรที่ใช้ยาฆ่าแมลงปราบศัตรูพืช เก็บเกี่ยวผลผลิตของตนออกสู่ท้องตลาดก่อนถึงกำหนดวันเก็บ เพื่อให้ได้ราคาดี และทันต่อความต้องการของตลาด ด้วยเหตุนี้ในบางประเทศจึงมีกฎหมายกำหนดค่าปลอดภัยของสารพิษฆ่าแมลงตกค้างบนผักไว้ โดยให้ใช้ขนาดที่ถูกต้อง และทิ้งระยะเวลาของการฉีดครั้งสุดท้ายกับการเก็บผักไปขาย ให้นานพอที่สารพิษฆ่าแมลงตกค้างเหล่านั้น สลายตัวหมดนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์นิตยสารหมอชาวบ้าน ติดตามสารคดีเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ For the Good Health เพื่อสุขภาพที่ดีได้ใหม่ในครั้งต่อไปที่คลื่นวิทยุแห่งนี้ สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยแห่งสุขภาวะ